เอาไม่ได้เอาหัวขอ หมายอย่างเอ่ย สวัสดีค่ะสวัสดี พบกับช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า แม่ผึ้งมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเอออาบน้ำใส่ชุดนอนสินอนแล้ว มาคำเดียวพี่มานี่พี่สวัสดีครับก่อน พี่มาสวัสดีครับกล้องก่อน งานอืมจังสิละพี่น้อง จ้อจันเขามาคักเด้อโควิดจุกอกบักโควิด มาค่ำมาค่ำ สวัสดีค่ะขอบคุณหัวใจหนึ่งดวง หัวใจหนึ่งดวงเริบเริบ มาไลฟ์สดอีกตามเคยเด้อ มาไลฟ์สดอีกตามเคยพบกับช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า แม่ผึ้งมาแล้ว มาในสุดนอนพี่น้องโอ้ย นี่ไงจ้อจันจ้อจันจ้อจันอย่างปติ จ้อจันบอกโควิดพี่น้อง ข้างบ้านข้างเฮือน รถวิบอวิบอมารับอีกแล้ว สวัสดีคุณมนฤดีจ้าโบกมือทักทาย เออ โบกมือทักทาย หากินอันกระชงกระชายก่อน กินกระชายเด้อชากระชาย ซื้อเขามาดอก ก็ได้ขายอีก ชากระชาย ซื้อน้ำไผ่นอจำบ่ได้ <laughs> น้องน้องเล็กบอก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าศรีเพิ่งส่งของให้ป้าศรีแล้วนะวันนี้ จ้าสวัสดีสวัสดี โอ้ยข้างบ้านก็เป็นโควิด ข้างทางนู้นก็เป็นแต่ว่าเขาก็หายแล้วทางนู้นหายแล้วเออ ยิ่งมาฟังเพลงแพรวพราวไหมป้าศรีเพิ่งร้องไห้เลยแหมฟังสองรอบก็ร้องไห้สองรอบเออเราก็ไม่ได้มี แบบนั่นหรอกไม่ได้มีหนี้สินอะไรประมาณนั้นแต่ว่ามัน มันฟังแล้วมันอะไรลูก เออน่ะก็เส้นตื่นหัวบ่เศร้า ฟังแล้วมันก็ มันก็ใช่จริงๆอ่ะเออโควิดระบาดบ้านเมืองที่นาดเออลองบ่มวนดอก <laughs> อยากลองสวัสดีสวัสดี สวัสดีสี่ล้านคนดูสวัสดีค่ะคุณอัมพา สวัสดี อยู่รอดปลอดโควิดทุกคนเด้อแม่พึ่งกับจักสิรอดบ่รอดเออรุ่นยุงสั่นล่ะ รุ่น <laughs> วัคซงวัคซีนกับว่ามีน้ำเขาดอกเออกินน้ำซ่า ชาโคเออชาชากระชายเออหากินกระช่องกระชายต้มกระชายกินไปยังสั่นล่ะพี่น้องเออลูกชายกระดื้อดื้อวิ่งไปวิ่งมาทำไมขอบคุณดอกกุหลาบอืมฟังแล้วยังเอ่ยเพลงแพรวพราว เออเพลงอันอีกอีกอันนึงอันน้องมิมีกำลัง สิลองครูแพรวพราวเห็นเขาเจ้าแต่งตัวงามงาม อุ้ยขยันทำ cover ขยันทำไอ้นี่เนาะสวัสดีค่ะแม่น้องแชมป์สวัสดีค่ะโอ้ยเขาดราม่าอะไรกันไม่รู้เด้อแม่น้องแชมป์อยู่ในนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวคุยหลังไมค์เดี๋ยวคุยให้ฟังเออจะอีหยังดอกอืม ชีวิตเออชีวิตติดดราม่าวะติ เศร้าปวดหัวมือนี่ก็เคลียร์ของเคลียร์ข้าวเคลียร์ของไอ ออเดอร์ที่ตกหล่นแล้วเขาเขาเขาสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มอีกนะวันนี้ก็มีคนมาสั่งของเพิ่ม สวัสดีโบกมือทักทายจ้าจุกอกบักโควิดฟังกันแล้วยังเอ่ยมวนเนาะอุ้ยมวน เมื่อก่อนนี่กับเพลงอัน เพลงอันหยาดเหงื่อเพื่อแม่บอกของไม้พี่ลมพรน่ะแม่ แพรวๆร้องอ่ะก็ให้ไปยกนึงแล้วมาฟังเพลงโควิดก็โอ้ยเบิ่งเนี่ย <laughs> คอยแห่งชีวิตติดด่ามาอยู่จะสิด่ามาอหย่างกระดอกกระเดียเออ มันเหมันกะนี่เด้พี่น้องมันกะแบบจิตตกนิดนึงอ่ะจิตตกว่าเขาไม่ได้ไปใส่มาใส่เออ วันนั้นน่ะลูกค้าเขาเจ้าก็มาลูกค้ามาคุยธุรกิจคุณนะลูกค้าคุยธุรกิจ <laughs> ลูกค้าคนสิมาว่างเครื่องว่างค้านเขามาคุยธุรกิจกันเออ คุณแล้วก็อีกแล้วก็อีกคนนึงก็เอาของมาฝากเลยได้ถั่วพูเต็มดูเฮ็ดหยังกินแรงเหรอฮะลวกจิ้มบอกเบิ่งแน่เขาจะเอามาฝาก ถั่วพูถั่วพูยำถั่วพูบอก ไปแช่น้ำส้มสายชูเนาะ เขาเพิ่งเอามาให้ฉีดแอลกอฮอล์ใส่ถั่วพูเดี๋ยวแบบนี้ <laughs> เขาเพิ่งเอามาให้เขาให้เต็มนี้แหละแบ่งให้เพื่อนบ้านไปครึ่งหนึ่งเออ ต้องอะไรนี่ต้องขยัน อะไรอย่างนี้ cover สิจะได้ปังปังแสงทองฟินแลนด์ยืนหนึ่งแมนขยันเนาะโอ้เขาลงคลิปลงอะไรไม่ใช่หรอกเขารีบทำเงินเขาจะสร้างสตูเขาจะสร้างไอ้ ที่พักให้ เอฟ ซี เดี๋ยวหมดโควิดแล้วผู้ใหญ่บ้านเชิญ เอฟ ซี ไป <laughs> ทำโฮมสเตย์ทำอะไรเนี่ยโอ้ยอาณาจักรเป็นแลนด์มาร์คเป็น แสงทองฟินแลนด์แลนด์มาร์คไปจังสันเนาะเออ เฮ้ย เราก็ช่วยกันปั่นวิวพี่น้องปั่นวิวอย่างเดี๋ยวเปิดทิ้งไว้หันละแพ็คของก็เปิดทิ้งไว้เออ เปิดทิ้งไว้ไปอย่างนั้นแหละ สวัสดีพี่น้อยสวัสดีจ้าอันเพิ่งกดให้เราเด้ออันลาซาด้าอย่างนั้น <laughs> เกิดให้แล้วก็แล้วเออเพิ่งอันขายลงลงโกโก้ลงกาแฟนาริตาขายใน Shopee ด้วยเด้ เออมีร้านใน Shopee น้ำ <laughs> เออลงสมัครไปอย่างสั่นละสวัสดีคุณนุ่นน้อยจ้า พี่น้อยอันพี่น้อยชีวิตซ้ำซากว่าสั่นเปลี่ยนซื้อเฟซหนูบอกว่าเปลี่ยนซื้อเฟซมันจังหมาน <laughs> อิ้ว หัวใจรัวๆแปดล้านคนดูสิบล้านคนดู จุกอกบอกโควิด เบิ่งแน่ค่ะอัน ลูกค้าลูกค้าผู้เพิ่นเอารถดอดอันผู้เพิ่นมาเขียนป้ายเพิ่นเอาถั่วผู้มาฝากเพิ่นไปซ่อม รอจ้าผู้ใดอ๋อแม่น้องแชมป์ <laughs> จ้าจ้าแม่น้องแชมป์ เออจะอะไรบุบุเออนั่นแหละ เออ โอ้โหดูเดือดขอบคุณค่ะเออหาหาทางได้กันเนาะหาทางได้เงินเขาทำเงินใน TikTok ทำเงินใน YouTube ทำอะไรยังเขียนบอเป็นเจยังบอท่านหอดสามเดือนเออเปลี่ยนดูหลายสละเฟซบุ๊กมันให้เปลี่ยนเสื่อน แม่พึ่งก็ว่าเขาอันซื้อแม่พึ่งเขาเจ้าอันจำยากแม่พึ่งว่าสิเปลี่ยนซื้ออยู่ อันอัมพิกาวิบูลย์อุทัยมันอันเป็นซื้อภาษาอังกฤษเขาเจ้าจำยากเออเปลี่ยนเป็นแม่พึ่งเนาะ เพราะสั่นก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทย จริงๆเฟซภาษาไทยก็มีนะ แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ไหมเฟซนี่แหละ ชื่อนามสกุลจริงไหม เฮาขายขายของเนาะเขาเจ้าก็สิเบิ่งซื้อเฟซตรงกับซื้ออัน เลขบัญชีธนาคารบ่สิกล้าโอนบ่หังคนก็บ่มั่นใจมื้อนี้ก็มี เอฟ ซี อันครูจินทักมา คุณพี่อหย่างเนาะคุณพี่ท้องท้องท้องหยังท้องสวัยบ่ท้องใสอหย่างสักอย่างนี่ล่ะเพิ่นทักมาเพิ่นเพิ่นทักมาให้ซื้อตั๋วให้เออก็ซื้อตั๋วให้เพิ่นเพิ่นก็ซื้อแป้งครับนำอืมสวัสดีค่ะพอเพียง ตื่นแล้วยังคะ ยังเอออารมณ์บ่ดี นอนเว้น <laughs> แม่ผึ้งใจสุดนอนแล้วบ่ได้ไปใส่พี่น้องข้างเฮือนก็ติดโควิด <laughs> ปิดจมูก เออ แต่ย่านยังว่า โอ้ย เอาแม่ก็นั่งตรงนี้พอเพียงนั่นแหละ <laughs> อุ้ยน่ะเอาแล้วลูกสาว ลูกสาวแผงฤทธิ์ มื้อใดก็มานั่งกินน้ำให้เบิ่งบ่โกโก้กับอันนี้ชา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 อหย่างชากับชาแหมพี่พี่น้องเบิ่งแม่ผึ้งตาตูบบ่แม่ผึ้งไหน้ำแดง <laughs> แม่ผึ้งปันพี่แม่ผึ้งเบิ่งแม่ผึ้งกับลิตนลิตนนั่นคนตกงานคนนั่น บ่มีงานทำน่ะแหมเฮายังยายเฮาอยู่บ้านเฮายังว่ามีอัน อูสอมรถเฮ็ดกอกกอกแกกแกกไปเขาเจ้าเอิ้นไปพ่วงแบตพ่วงหยังก็ได้ร้อยสองร้อยก็พอได้ค่ากับข้าว เออ เฮ็ดงานเฮ็ดไป อันคนตกงานเขาเจ้าบ่มีเนี่ยเบิ่งหน้าตาแม่ผึ้งก็สิหลับ <laughs> บ่ไหวแล้วบ่ไหวแต่ว่า เป็นความเคยชินว่าต้องมาไลฟ์สดน่ะแหมก็เลยเออไลฟ์สดซะก่อน พุ่น ลูกค้าเพิ่นมา <laughs> คุยธุรกิจพันล้าน <laughs> เพิ่นสิเอารถมาเฮ็ดนายทหารไง เพิ่นสิเอารถมาว่างเครื่องว่างค่านอหย่างเพิ่นละอืม พูดคุยกันได้จ้า เออ <laughs> ยากยังว่า โอ้ยข่อยยังเบื่อข่อยค่าอัน โอ้จักสิว่าจังใดเนาะอืม <laughs> คลายเครียดนะหมอลำฟังเพลงไปพี่น้องเออ เปิดฟังไปยูทอกยูทูบอัน เพลงผู้ใหญ่บ้านนั่นเพิ่นเฮ็ดอันเต้นงอกๆแงกๆกับน้องโกกีเออแม่ผึ้งก็เบิ่งอยู่แม่ผึ้งก็เอาไปแชร์ไว้ในเพจอันเพจอัน นาริตะหน้าขาวของแม่ผึ้ง เขาจะเต้นงอกๆแงกๆก็พอได้เบิ่งก็พอได้หัวเมื่อคืนเพิ่นกันพาน้องๆอ่ะน้องเคสน้องโกกีน้องอันน้ำตาลร้องเพลง อืม ถึงเลขบ่อหย่างถือเลขบ่งวดก่อน เจ้าได้ซื้อ อันหยังถือเลขก่อนงวดน่ะเออเจ้าสิได้ซื้อแปะเออมาซื้อน้ำแน่บ่ถือก็ซื้อได้ <laughs> ไม่ถูกก็ซื้อหวยได้ติเออ บ่ได้ทาแป้งนี่นี่ใส่แอป อืม แอปช่วยชีวิต <laughs> แป้งพับแป้งพับแป้งพับนาริตะก็มีเด้อเอออัน อย่างนอดีท็อกกับอัน ดีท็อกกับคอลลาเจนบอกเพิ่นลดโปรเพิ่นดีท็อกก็เหลือสามร้อย กล่องใหญ่เหลือหกร้อยคอลลาเจนเหลือเจ็ดร้อยบอกเออเพิ่นบอกเพิ่นเขาก็บอกมา ถึงสิ้นเดือนมาสั่นเออสินค้าจักอยู่ใส่ว่าให้ฟังซื่อๆ พี่สี่ล้านคนดูพูดคุยพูดคุยยังเป็นหมู่กันยังเป็นหมู่กันเออเป็นบ้าไล่สดอืม เครียดพี่น้องไปใส่กับบ่ได้เมื่อเพิ่งบ่ออกจากบ้านเลยเด้มีหมู่บ้านออกไปอันตามหาอันกองพัสดุ <laughs> อันภาษีให้แฮมเบอร์เกอร์มา <laughs> เพิ่งมีถั่วพูแล้วเพิ่งมีถั่วพูแล้วเย็นนี้จะลวกกินกับแจ่วนี้เลยนี่แหละเออบ่ลวกกะล่างแซ่น้ำส้มเนาะ ถั่วพูยำถั่วพูบ่ เขาจะเห็นอย่างลายอยู่ได้กินบ่เบิดดอกว่าเออแต่ว่าก็สิกินมันเป็นผักเนาะเออ จ้ำกิน จ้ำกินกับนั่นกับนี่ เออฟังเพลงฟังเพลงดูคนนั้นคนนี้ไลฟ์สดไป เออเคลียร์โทรศัพท์อีกแล้วแม่พึ่งก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์โทรศัพท์ไปบ่มีเวียกอืมไปเบิ่งกลุ่มไปดูแลกลุ่มคู่จิ้นดูแลกลุ่ม เอฟ ซี บี พี เออดูแลกลุ่ม เอฟ ซี น้องนาริตะก็เบิ่งไปแชร์ไปแต่ว่าเขาก็มีแอดมินอยู่หรอกอะอันแอดมินคนซอยพึ่งกับเขาก็เฮ็ดไปเออแล้วก็ เอฟ ซี ต่างๆเขาก็แชร์พึ่งก็บ่ต้องแชร์แต่พึ่งเคลียร์เบิ่งอย่างเดียว กดถูกใจไม่กดถูกใจน้องตุ้ยเก่งเนาะตัดเพลงมือเดียวแล้วแหมป๊าดถ่ายทำแหมฝีมือเมื่อคืนแพ้วๆเด็กๆไล่สดมันไล่สดกินดีท็อก ว่าเดี๋ยวสิพิเศษให้น้องตุ้ยอยู่สันป๊าดน้องตุ้ยเฮาแหม ตัดตอนเพลงอัน จุกอกบักโควิดบ่ได้รับได้นอนจักทุ่มเมื่อคืนบ่แม่นตีหนึ่งพุ่นบอกเพิ่นจังนอน เออขยันอยู่ดอกเออสิได้ดีอยู่ดอกเล็กหน่อยคนนี้มักมักน้องตุ้ยมักน้องตุ้ยเออมักเหมือนนั่นล่ะแสงทองฟินแลนด์ไปพึ่งมักเหมือนทุกคน เบิ่งเบิดทุกคนพี่มิมี่แล้วโอ้แม่ป่อเสกให้เป็นนางฟ้าไปเลยสวยประชันกันเลยแพ้วๆป้าใส่ชุดสีแดงเลือดหมูน่ะแม่ ว่าแม่นางแบบอันแบบอินเตอร์น่ะแม่ครูก็พี่หมีพี่หมีใส่พี่มิมี่ใส่สีชมพูปุ้ยสะอ่อนเนาะเออเขาเจ้าผู้งามแต่งกับงามพวกแนมคิ้วก็ไม่ได้เขียนได้นี่คิ้วบ่ได้เขียนทาแต่ครีมทาแต่ครีมอันหวานหางจระเข้พยาบาลล่ะเออนี่แหละ <laughs> ฮิว โควิดระบาดบ้านเมืองวินาศ <laughs> ข่อยเมียข่อยเมียน้ำโควิด ข่อยเมียน้ำโควิด เมื่อยอีหลีพี่น้องโอ้เจ้าสิไปใส่ออกออกออกนอกเฮือนอันพ้นต้นอันนี้แม่พึ่งก็บ่กล้าไปเด้เพราะว่าอันเยอะไปเขาเจ้าเป็นโควิดเมื่อคืนรถโรงพยาบาลมารับเนี่ยโอ้แต่เลยต้นยายยายข้างบ้านแหมยายข้างบ้านเพิ่นก็อายุหลายแล้วเด้เท่าใด หกสิบแล้วมั้งเออ โอ้ยคนอายุหกสิบติดโควิดแหมโอ้ยอยากจะเพิ่นบ่นี่อ้าวยาย โทรศัพท์มาหยังล่ะเนาะนี่อืม อย่าโทรมายามไลฟ์สดน่ะ <laughs> โทรมายามไลฟ์สดฮิว เอออยู่ในบรรยากาศเดิมๆนี่แหละพี่น้องเฮือนเฮือนซาน เฮือนซานบ้านซองเฮือนซานบ้านซองจักอีหยังเออจักรถจักลาจักเครื่องใหม่เครื่องมือเออ เมีย เฮ้ยเมีย ตรงนี้พี่น้องเออ หัวใจน้องโจน้องโจมาให้หัวใจแม่ผึ้งสามดวงจุ๊บจุ๊บน้องโจ คือทอดน้องโจเด้อยากฟังเพลงกัน นกเจ้าขึ้นเวทีเนาะ <laughs> บัดได้สิมาบัดได้สิมาขึ้นเวทีรอบสิบแปดสิบเก้าเขาสิมีหอดรอบที่ลอยหมดละหาน้องโจคือเก่าล่ะ <laughs> หาฟังน้องโจน้องโจซ้อมเสียงไว้เด้อน้องโจไล่สดอัน มือนั่นอุ้ยคนเบิ่งตั้งหลาย <laughs> ไล่สดด่ามา น้องโจโบกมือทักทายน้องโจจ้าน้องโจอี้แสงทองฟินแลนด์ เออสบายดีสบายดี เนาะ สิบสองล้านคนดูสวัสดีป้าน้องโจท่านได้ถอดอยู่ยากเคลียร์ออเดอร์ <laughs> เคลียร์ออเดอร์ทั้งอันดีท็อกทั้งกาแฟทั้งอีหยังมือนี่เออทั้งติดตกข้างบ้านนั่น <laughs> เป็นโควิด น้องโจเมียนอะไรนะ ฟ้าทลายโจรขายเด้อพี่น้องใครอยากได้ฟ้าทลายโจรไปซื้อกับน้องโจเด้อ แม่พึ่งพันได้แล้วเขาเจ้ามาให้ได้แล้วฟ้าทลายโจรไงอันกระชายกระเชยกะเอากับอันโตแท่นที่อยู่นครปฐมอืม ก็ซื้อซอยเพิ่น <laughs> อุดหนุนกันไปอุดหนุนกันมานี่แหละเออพี่น้อง เออ ปลาน้องโจแซ่บเด้ปลาปลาซ่อนแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวแบบว่าเขาไม่ได้ออกจากบ้านเขาไม่ได้ไปใส่หาซื้อแนวกินออนไลน์ละบาทนี้ <laughs> หาซื้อแนวกินออนไลน์พี่น้องอืมเอาไว้ทอดกินง่ายๆสวัสดีคุณบุญถิ่นสวัสดีคุณรัตดาโบกมือทักทายสิบล้านคนดูแม่แหม่มผู้โอบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อคือเก่าเหรอพี่น้องฮักคือเก่าคือเก่าคือเก่า รักเหมือนเดิมจุ๊บจุ๊บอยู่ในชุดนอนลูกไก่เจี๊ยบเจี๊ยบอัน ยากเนาะพี่น้องโอ้ยว่าโควิด โควิดระบาด สวัสดีแม่ผึ้งคิดฮอดตลอดเนาะโอ้ยอยู่ญี่ปุ่นก็บ่ได้มาง่ายเหรอเนาะ <laughs> คุณบุญถิ่นเพิ่นอยู่เจแปนเด้อ เมืองญี่ปุ่นเนาะโอ้ยญี่ปุ่นเขาเจ้าก็ได้วัคซอกวัคซีนเขากับบริหารจัดการประเทศเขาเจริญเนาะ <laughs> ว่าบ้านเขาจะอีหยัง เมีย เมียน้ำโควิดไปเบิ่งอันพิมพ์รีพายเพิ่นขายอันจุดตรวจโควิด แม่ผึ้งอยู่ในไหลได้มือนั่นเพิ่นขายอันชุดตรวจอ้วนขายจุดขายน้ำแร่แถมชุดตรวจโควิดร้อยยี่สิบบาทนึงไง คือกัน อนามัยกรมอนามัยอย่างเฮ็ดหนังสืออันว่าเขาบ่ให้ขายน่ะนะผิดกฎหมายป่ะวะเออ คันว่าบ่ให้ขายผิดกฎหมายคือว่าแจกฟรี <laughs> ลวงก็ได้เนาะจักอีหยัง เออ ไง ยาก ยากน้ำลุง <laughs> คุณลุงแล้วอยากอืม ก็ทีเดบ้านเมืองพี่น้อง สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านเด้อสวัสดีคุณรัตดาจ้าคุณรัตดานี่อยู่เกาหลีมั้งนี่ป้า เอฟ ซี แม่พึ่งอยู่ต่างประเทศเยอะเด้อ เกาหลีก็มีญี่ปุ่นก็มีโบกมือทักทายค่ะสวัสดีค่ะโบกมือทักทายโบกมือทักทายทางนั้นเป็นยังไงบ้างเอ่ย เออเราต้องรอดเราต้องรอด อืมฟังเพลงแผ่วๆกับโอ๊ย โควิดระบาดบ้านเมืองพี่นาฏเห็นไหมเอออีหลีจักปีแล้วพี่น้องว่ามันสามสองปีแล้วเด้อ มันสองปีแล้วเด้อนี่โควิดเนาะเออไปเห็นนั่นท่าทายังแม่พี่น้องรู้จักท่าทายังบ่ท่าทายังอ่ะลุงท่าทายังอยู่อเมริกายังเสียแม่ ลุงแม่พึ่งก็อยู่อเมริกาเป็นหมอ เพิ่นก็บ่บ่ย่างย้อนโควิดปีกายเพิ่นก็เสียไง ว่าโอ้ มันมันฆ่าชีวิตคนที่เรารักไปจริงๆเด้พูดแล้วก็โอ้ย เออแฮงแคทมีโพดน่ะ ไปหาบม่านยี่สิบรอบสี่พันกว่าคนนี่ ซ้ำว่าไปเอาเพิ่นมาตายบ้านแม่แต่ลิตุนแม่แคทมีนี่อู้ยไม่พึ่งยอมรับอีดีเด้ แต่ก่อนก็เฉยๆนะเคยเห็นแคทมี่ตัวจริงก็เออธรรมดาเออก็ร้องรำสนุกแต่พอเห็นแบบตั้งแต่ดูแลแม่เทพตั้งแต่อัน ไปช่วยคนอันเอากลับบ้านคนติดโควิดโอ้ยพึ่งว่าเราคือเหตุใดวะ นางฟ้า <laughs> นางฟ้าหัวใจยิ่งใหญ่เนาะสะอ่อนแคทมี่เด้เออคนกับคนกับล้อการกลับมาเด้หลายๆคนที่แบบว่าอย่างน้องโจ เอฟ ซีก็ล้อกลับมาแคทมี่เขาก็ล้ออังสิแม่เออล้อการกลับมาโบ้จะแม่มันนานเหมือนเนาะโควิดแม่อืมให้มันสีสันสนุกคือเขาแต่ว่าแพรวพราวเพิ่นก็บ่ให้ เอฟ ซีเหงาดอกเพิ่นก็เฮ็ดเพลง cover เออว้าวเก่งจังซะ พูดคุยไปพี่ระดาเมื่อยปวดหัวคลายเครียดอืม แพรวพราวเขาไม่ให้พวกเราเหงาหรอกเพื่อนๆเพื่อนก็ไล่สดวันที่ยี่สิบเอ็ดซื้อตั๋วเบิงจ้ารอบสิบแปดอืมรอบสิบแปดซื้อตั๋วดูคลายเครียด อีหลีแม่พึ่งนั่น จิตใจนี่หดหูอยู่ในข้างในในลึกๆเห็นไหม <laughs> เพราะว่ามืออย่างดราม่าตั้งแต่อันเพลงอันวันแม่คือหอดแม่ว่าเจ้าของบ่ได้เมื่อบ้านอันแพ้วพราวมา cover เพลงอันหยาดเหงื่อเพื่อแม่อีก เบิ้งสองรอบสามรอบก็ให้น้ำเขาเออ <laughs> มาเห็นผือมือนี่อันเพลงโควิดระบาดอีกเออก็เลยเป็นแบบคุกเพิ่งเพลงเศร้าใจข่อยคือเศร้าวะ เออแล้วก็ได้มาอันนี้ยินอันข่าวท่าท่ายั่งญาติเขาเสียลุงเขาเสียแล้วมาข้างบ้านอัน วี่บอวี่บอไปยังมาขึ้นเนี่ยอุ้ย จิตตกอยู่ได้พี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็ต้องเข้มแข็งเขามีลูกเขามีเต่าอืมเรามีลูกเราต้องจิตใจเข้มแข็งเราจะแบบว่าอ่อนแอไม่ได้ไหมเราต้องเป็นหลักให้ลูกเราไหมเออ แต่ว่ากับใครอยู่ดอกแฟนผึ่งเราเราเป็นผู้นำอยู่เรากับเรากับว่าถ้าพี่ติดติดนานแล้วกับบังคับแล้วว่า ยาหลายๆนี่ยาอัน ยาอันกระชายอหย่าง ฟ้าทลายโจรอหย่างนี้หลายๆนี่พี่ต้องกินเด้อสิออกไปนอกบ้านเพราะว่ามันต้องไปเจอลูกค้าไงเออเขาต้องป้องกันตัวเองผู้ใดท่านใดได้วัคซีนแต่ขนาดอันลุงท่าท่ายังน่ะเขาได้วัคซีนเด้อยู่อเมริกาเด้เขายังบ่รอดแหมเออ เราไปเห็นอันข่าวอีกว่าอันแม่ยิ่งฉีดวัคซีน ซื้ออย่างนี้ล่ะแม่เพิ่งจะเห็นแบบแบบ เราเป็นเจ้าหญิงนิทราเราก็ไปเลยแม่โอ้มื้อนี้แบบว่าอีหยังทำมือใดเฮาเสพข่าวลบๆนี่มันจิตตกอีหลีเด้เนาะ <laughs> บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวก็เลยว่าเออเฮาหาแต่เรื่องดีๆดีกว่าเออเอาพี่พี่ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ เออมันก็บ่ไหวเด้พี่น้อง <laughs> ต้องแบบว่าเฮ็ดผีบ้าผีบอร้องรำทำเพลงไป คลายเครียดสนุกสนานไปพี่น้องเออพูดคุยจะได้ไม่เหงาหงอยเศร้าส้อยปานใดกันยังมีคนฟังแม่พึ่งเก้าคนสิบคนนั่นพี่แขกมาแล้วพี่แขกสวัสดีค่ะ พี่แขกฐานะ <laughs> แม่นยังลูกหุ่นน่ะลูกชาย หุ่นน่ะ <laughs> มาหน่อย สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับสวยๆให้แม่ดูสิ
สวัสดีครับ
สวัส ดีครับผมชื่ออะไรคุณน่ะปากแดง
ชื่อเด็กชายสวัสดีอานี
เออเพื่ออะไรด้วยป่านี่นี่แหละอยู่ไหนน้ำลูกพี่น้องเอออยู่ได้น้ำลูกแต่แม่นโตคนเดียวคือสิแบบโอ้โหบ่ไหวแล้วแม่พึ่ง <laughs> มันเรื่องหลายเรื่องหลายอย่างในชีวิตเอออีหลีแต่ว่าพอเขาเหลียวเบิ่งหน้าลูกนี่ ฉีดยายังยังค่ะพี่มันต้องลงทะเบียนของปทุมธานีน่ะเขาให้มา จะครบคนอยู่นะเพิ่งก็ยังไม่ได้ลงทะเบียนมัวแต่ยุ่งยุ่งแหมอืม แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่กล้าฉีดวันนี้เห็นเขาลงข่าวว่าเอ๊ะพี่โน่ เห็นเขาลงข่าวว่าคนฉีดแล้วแพ้แล้วเป็นเจ้าหญิงนิทราค่ะนะเออใจสองจิตสองใจบ่กล้าฉีด กินกระชายกินอัน อาหารรีดร้อนเอา อันเอ้ยอย่าไปทำลูก อันข่าตะไคร้ใบมะกรูดสมุนผอกสมุนไพรอย่างมันนี่แหละอืม สิหนึ่งป่าใส่เครื่องอันต้มยำอยู่ หากินไปอ้าวโทรมาอีกแล้ว <laughs> โทรมาอีกแล้ว สิได้อำลาพาจากคนมีธุระอย่างบุคนยิ่งมา เอาไว้สำนีสกอนพี่น้องมือหลังจังมาเมาม้อยพูดคุยกันใหม่เออไปปั้นวิวเฮาไปปั้นวิวจุกอกบักโควิดอืมฟังไป <laughs> ฟังไปเหมือนเพลงอันรักควรมีสองคนน่ะเออกำลังดังอันสินข้อสามนั่นมื่นบอกอันแพ้วพ้าคนสิปล่อยเพลง cover กับมิมี่ค่ะฟังเด้อพี่น้องเด้อคลิปเนี่ยเอาไว้อันไล่เนี่ยเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะฉีดเถอะไม่มีอะไรค่ะค่ะพี่แขกขอบคุณมากค่ะเอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ